ทำไมต้องอโหสิกรรม ทำไมต้องขอขมากรรม และทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้ แล้วทำแบบนี้แล้วได้อะไร การขอขมากรรมก็ดี การขออโหสิกรรมก็ดี จะมีประโยชน์อย่างไร แล้วเป็นสิ่งที่ควรทำมากแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกัน ขึ้นชื่อว่ากรรม ในทางพระพุทธศาสนาบอกว่ากรรมนี่คือการกระทำ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างในชีวิตของเราที่ได้กระทำออกไป ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมในส่วนของการกระทำ กรรมในส่วนของการพูด กรรมในส่วนของการคิด ล้วนแล้วแต่เป็นกรรม คราวนี้กรรมเหล่านี้ทำไมมันถึงสะสม ทำไมมันถึงบ่มเพาะ ให้ปัจจุบันของเราถึงเป็นแบบนี้ เราเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงจะต้องเจอคนที่เราไม่ชอบ ทำไมเราจะต้องเจอกับเหตุการณ์ที่เราไม่พึงประสงค์ ทำไมเราพูดอะไรไปไม่มีใครเชื่อถือ ทำไมความคิดของเราถึงกลับตาลปัตรกันเป็นแบบนี้ ก็ด้วยอำนาจของกรรม เพราะฉะนั้นการที่พวกเราทุกท่านทุกคน เราเคยคิดถึงไหมว่าอดีตชาติเราเคยทำอันใดไว้ หรือแม้แต่ปัจจุบันชาติเนี่ยเราก็ไม่ได้ทราบทั้งหมดในการกระทำของเรา เราอาจจะจำไม่ได้ทั้งหมด เราอาจจะเคยดูถูกใครไว้ เราอาจจะเคยปรามาสใครไว้ เราอาจจะเคย พูดไม่ดีกับใครไว้ เราเคยอาจจะทำไม่ดีกับใครไว้ หรือแล้วแม้แต่เราอาจจะเคยคิดไม่ดีกับใครก็ได้ มันจึงเป็นสาเหตุและเป็นช่องว่างให้ การขอขมากรรมหรือการขออโหสิกรรม นั้นเกิดขึ้น เพราะมันเป็นวิธีเดียว เป็นวิธีเดียวนะครับ เป็นวิธีเดียวที่จะเป็นการ ลดหย่อนหรือการตัดภพตัดชาติ คือการไม่จองเวรจองกรรมซึ่งกันและกัน การให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน การขอขมากรรม คือขอขมาในการกระทำที่อาจจะล่วงเกินหรืออาจจะเพียงพล้ำไปทั้งต่อหน้าก็ดีและลับหลังก็ดี จึงเป็นสิ่งที่ควรทำมากที่สุด เพราะการไม่จองเวรเนี่ยไม่จองเวรซึ่งกันและกันเนี่ยอย่างน้อยๆทำให้เราหลุดแห่งบ่วงของกรรมได้ เราก็จะไม่เจอเจ้ากรรมนายเวรในสิ่งที่ไม่ดี ก็จะไปเจอแต่เจ้ากรรมนายเวรในทางที่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงสำคัญนี่แหละคือการขอขมากรรมการขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน เพราะมันจำเป็นต้องขอ ถ้าไม่อย่างนั้นไม่มีทางตัดภพตัดชาติไม่มีทางสิ้นสุดการจองเวรจนกว่าจะหมดเวรหมดกรรมนั้นๆไป เพราะฉะนั้นการขอขมาจึงไม่ใช่สิ่งที่น่าอาย การขออโหสิกรรมจึงเป็นสิ่งที่สมควรทำอย่างยิ่ง เพราะการเปล่งวาจาด้วยใจอันบริสุทธิ์ ว่าข้าพเจ้าขอขมากรรม ต่อการกระทำทั้งหลายแหล่แก่ท่านผู้นั้นแก่ท่านผู้นี้แก่คนนั้นแก่คนนี้ ด้วยใจที่บริสุทธิ์ การขออโหสิกรรมหรือการให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน นั่นจึงเป็นสิ่งสำคัญ คือการยกโทษการให้อภัยกันฉันไม่ถือแค้น เคืองโกรธคุณนะ ฉันไม่อาฆาตคุณนะ ฉันอโหสิกรรมให้คุณนะ นะฮะ นี่แหละคือเป็นสิ่งเดียวที่เราจะทำได้และเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่ง เพื่อความเจริญก้าวหน้าในชีวิตเพื่อชีวิตที่ไม่มัวหมอง การตัดภพตัดชาติในปัจจุบันการไม่จองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันการไม่ผูกอาฆาตผูกใจเจ็บซึ่งกันและกันจึงเป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องที่ควรทำอย่าให้มันติดค้างอยู่ในใจจนมันสั่งสมไปจนเกิดเป็นภพเป็นชาติเป็นการจองเวรแล้วชีวิตของเราก็จะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยไปเพราะฉะนั้นอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองให้รีบทำเสียซึ่งการขอขมากรรมหรือการอโหสิกรรมให้กันและกัน เป็นประจำ นะครับทุกท่านทุกคนเพราะฉะนั้นก็ขอความสุขความโชคดีจงบังเกิดมีแด่ทุกท่านทุกคนก็ขอเจริญพร